สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาให้ดู ข้อแตกต่างระหว่าง7กำลังช้างสารหรือ9กำลังช้างสารนะคะ กับ ต้นสังกรณีหรือว่ากวางตูดแฉะจริงๆเขาก็ไม่ได้เรียกว่ากวางตูดแฉะหรอกเนาะแต่ว่า เป็นคำที่ต้องโดนเซ็นเซอร์ ไม่สามารถที่จะเอามาออกอากาศได้ก็เลยขอเรียกว่าสังกรณีดอกสีม่วงหรือกวางตูดแฉะ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือย่างหงอนนาคซึ่งเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับสังกรณีดอกสีม่วงต้นนี้เอาไว้นานแล้วนะคะว่าของเราสะสมไว้ได้ประมาณ 3-4 สายพันธุ์เพราะว่าในแต่ละป่าแต่ละป่าก็จะมีลักษณะที่ปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เนื่องด้วยมีบางท่านอาจจะเข้าใจว่าต้นเจ็ดกำลังช้างสารที่เราเพิ่งถ่ายคลิปไปเนี่ย เป็นต้นเดียวกับ สังกรณีหรือกวางตูดแฉะนะคะ เราก็เลยต้องเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนละต้นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะดอกนะคะแล้วก็ ลักษณะใบ แล้วก็รายละเอียดของกวางตูดแฉะเนี่ยหรือสังกรณีดอกสีม่วงเนี่ยก็มีเยอะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะมีทั้งสายพันธุ์ที่ เอามาพัฒนาเป็นไม้ประดับซึ่งจะมีความสูงเป็นเมตรเมตรครึ่งเลยนะคะแล้วก็สายพันธุ์ที่ต้นค่อนข้างเตี้ยแจ้ติดดินก็คือสายพันธุ์ที่มาจากป่าโดยตรงนะคะ ซึ่งลักษณะดอกของเขาก็จะมีสีม่วงเหมือนกันกับ7กำลังช้างสารนะคะแต่เราได้บอกเอาไว้ในคลิปแล้วว่า7กำลังช้างสารเนี่ยต้องถือว่าออกดอกยากมากนะคะนานๆเราจะเห็นดอกเขาสักทีหนึ่ง เราก็ มีต้นนี้มาหลายปีแล้วแต่เราเพิ่งเคยเห็นดอกของเขาแค่2ครั้งนะคะแล้วก็ต้นเนี้ยเรารอถึง3เดือนเอาลงดินไว้3เดือนกว่าเราจะได้เห็นดอกของเขาในขณะที่ ต้นสังกรณีดอกสีม่วงหรือกวางตูดแฉะเนี่ยออกดอกง่ายมากนะคะออกดอกทั้งปีคือมีให้ชื่นชมความสวยงามได้ตลอดทั้งปีวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบเป็นคลิปสั้นๆเฉยๆว่า ต้น สังกรณีดอกสีม่วงหรือหญ้าหงอนนาคหรือกวางตูดแฉะเนี่ย เป็นคนละต้นกันกับ ต้นเจ็ดกำลังช้างสารนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากแยกใบซึ่งคล้ายๆกันมากแล้วเนี่ย ก็คงต้องแยกที่ดอก นะคะก็เลย ยังไงก็ขอขอบคุณ ท่านที่คอมเมนต์มานะคะเพราะว่าเราก็ตกไปหนึ่งต้นจริงๆอะแหละคือในคลิปที่แล้วเราเปรียบเทียบเจ็ดกำลังช้างสารกับต้นอ่อมแซบแล้วก็ต้นหญ้าใบพริกแต่เราตกไปหนึ่งตัวซึ่งเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญมากก็คือสังกรณีดอกสีม่วงนะคะวันนี้ก็เลยเอามาเปรียบเทียบเพิ่มเติมว่า เขาเป็นคนละต้นกันนะคะส่วนสรรพคุณหรืออะไรนี้ก็ มีคนได้ทั่วไปในเน็ตเนาะสังกรณีดอกสีม่วงหรือกวางตูดแฉะเนี่ยสรรพคุณก็เกี่ยวกับเรื่องของบำรุงสมรรถภาพทางเพศเช่นเดียวกันนะคะแต่จริงๆถ้าในตำราโบราณก็คือรากใช้แก้ไข้ นะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปสั้นๆเลยคือแค่จะเปรียบเทียบก่อนที่ดอกของต้นเจ็ดกำลังช้างสารเขาจะร่วงนะคะว่า เจ็ดกำลังช้างสารต้นแท้ๆจริงๆที่ดองเหล้าแล้วเป็นสีแดงเนี่ย เป็นคนละต้นกับ สังกรณีดอกสีม่วงกวางตูดแฉะ แค่นั้นเองโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ